สวัสดีครับ ก็หวังว่าทุกๆคนก็สบายดีนะครับ วันนี้วันเสาร์ก็ไม่ค่อยอยากลุกขึ้นนะครับ <laughs> ก็ลุกขึ้นก็เกือบ8 โมงนะครับ ก็ใครๆเคยทำแบบนี้ไหมก็ตื่นแล้วแต่ไม่ยอมลุกขึ้นนะครับ <laughs> เพราะว่าเราขี้เกียจใช่ไหม <laughs> อาจจะขี้เกียจนะ แต่อาจารย์ก็ไม่ได้อยากลุกขึ้นนะครับ ไม่รู้ทำไม อาจจะเทอมก็เราปิดเทอมแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์แรกหลังจากปิดเทอมก็น่าจะเหนื่อย <laughs> น่าจะเหนื่อยนะครับ ก็แต่อาจารย์ก็ลุกขึ้นแล้ว อาจารย์ลุกขึ้นเพราะว่าคิดว่าเป็นหน้าที่ก็ต้องลุกขึ้นนะครับ อาจารย์คิดว่าถ้านอนต่อก็ไม่ค่อยดีนะ อาจารย์คิดถูกไหม <laughs> แค่นี้ก็พอนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ